ฟอเห็น K-OTIC มาตั้งแต่เป็นศิลปินฝึกหัดนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันใน Kamikaze มาก็ ห้า ปีแล้วนะคะ ตอนแรกที่รู้ข่าวก็รู้สึกใจหายมากๆเลยนะคะ เชื่อว่า K-OTIC นะคะก็จะอยู่ในใจทุกคนตลอดไปนะคะ ไม่หายไปไหนแน่นอนค่ะ
สำหรับ K-OTIC นะครับก็เป็นวงที่ผมได้มีโอกาสไปทำเพลงให้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าเป็นความทรงจำที่ดีนะครับ สนุกมากได้ทำเพลงกับ K-OTIC อะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะบอกว่าถึงจะไม่มี K-OTIC แล้วก็ความทรงจำของเราก็ยังจะมีต่อไปครับ
พอพวกเราได้มาเจอพี่ๆเขาพวกเราได้รู้ถึงความเป็นมืออาชีพของพี่เขาที่ได้ทำงานพอพวกเราก็เลยคิดว่าพี่ๆ K-OTIC จะเป็นไอดอลในการทำงานของพวกเราตลอดไปครับผม
เชื่อว่า K-OTIC เนี่ยมอบความสุขแล้วก็ความทรงจำที่ดีนะคะ ให้กับแฟนคลับหลาย ๆ คนนะคะ ไม่ใช่แค่กับแฟนคลับแต่กับหวายด้วย
เวลาที่คิดว่าแบบจะไม่มีอีกแล้ว K-OTIC จะไม่มีเพื่อนเรามาร้องเพลง ไม่มี เอ็ม วี เท่ๆ ไม่มีเพลงเขามาให้ฟังแล้วมันก็ ตกใจค่ะ
อยากบอกเหมือนที่ เอ่อ K-OTIC บอกกับพวกเราทุกคนไงว่าอย่าทิ้งฝันเมื่อเราจากกันอย่างนี้คือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกอย่างมันเกิดขึ้น เพราะว่ามีเหตุผลของมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรต่อจากนี้ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจให้เต็มที่แล้วก็ ทำฝันของแต่ละคนให้สำเร็จเหมือนที่เคยได้ทำสำเร็จมาแล้วกับในฐานะ K-OTIC ค่ะ
บอกว่ารักมากรัก K-OTIC มากคือมันเป็นอะไรที่รู้สึกแบบผูกพันแล้วก็รู้สึกแบบ คิดภาพไม่ออกอะถ้าไม่มี K-OTIC แต่ก็อยากบอกว่าให้สู้ๆต่อไปไม่ว่าจะทำอะไรก็ พวกเราก็เป็นกำลังใจให้ตลอดไปค่ะ
สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ แก้วก็จะไปคอนเสิร์ต K-OTIC แน่นอนค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะไปกรี๊ดไปร้องเพลง ไปเต้น แล้วก็ไปเก็บความทรงจำครั้งสุดท้ายด้วยกันนะคะ
K-OTIC The Memory Concert สิบห้า กรกฎาคมนี้ Royal Paragon Hall